สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็จะอืม มาเอ่อล้างคอกหมูนะคะพี่ๆป้าเขาเนี่ยก็ได้จ้างให้หนูมาล้าง คอกหมูนะ ล้างขี้หมูนะพี่ๆเพราะว่าขี้หมูเนี่ยมันเนี่ยเต็มล้าวเลยนะ ถ้าเกิด ปล่อยไว้นานๆเนี่ยจะทำให้หมูไม่สบายได้นะพี่ๆขี้หมูเนี่ยก็เป็นแก๊สนะ มันก็จะทำให้หมูไม่สบายได้นะ วันนี้หนูก็จะไปล้างคอกหมูนะพี่ๆ เอาขี้หมูเนี่ยออกจากคอกตักขี้หมูออกจากคอกให้หมดเลยนะคะ น่าจะเหนื่อยอยู่นะคะ ป้าเขาเนี่ยก็ได้จ้างหนูนะ วันนี้หนูก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ ก็มากับแม่นะแม่ได้มาช่วยหนูนะคะพี่ๆแต่ป้าเขาเนี่ยจ้างหนูคนเดียวนะ แต่แม่เนี่ยก็มาดูแล้วก็เห็นมันเยอะนะ แม่ก็เลยมาช่วยหนูนะคะพี่ๆ ก็ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปหนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามหนู หนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆที่มา กดติดตามให้หนู แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หนูนะ หนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆ เอ่อหนูเนี่ยก็อยากเรียนต่อนะคะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยหนูก็จบมสามแล้วนะ หนูก็จะต่อมสี่หนูก็อยากเป็นรอดอนะคะพี่ๆ หนูก็ ยังไม่ค่อยมีตังค์นะ หนูก็เลยต้องขยันทำงาน ทุกอย่างนะคะ ที่เขาจ้างนะ หนูก็ไปหมดนะคะพี่ๆ ถ้าเขาจ้างหนูก็ไปหมดนะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยหนูก็พร้อมที่จะไปล้างขี้หมูแล้วก็ล้างคอกหมูนะคะพี่ๆ เอาเอาขี้หมูออกจากคอกนะให้หมดเลยนะ หนูก็พร้อมแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปกันเลยนะพี่ๆ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ไป let's go วันนี้เนี่ยหนูก็พร้อมที่จะไปล้างคอกหมูแล้วนะพี่ๆ นี่วันนี้หนูก็ใส่รองเท้าบูทนะ รองเท้าบูท ไป นี่นะคะพี่ๆ ตอนแรกเนี่ยที่หนูเข้ามานะ ขี้หมูเนี่ยมันก็แบบเหนียวมากๆเลยนะพี่ๆ มันถมกันจนเหนียวมากๆเลยนะ นี่หมูก็ได้ทำทางแตกนะพี่ๆ หนูเนี่ยก็จะ เอาน้ำเนี่ยล้างขี้หมูให้มันหายเหนียว ก่อนนะคะพี่ๆ มันจะได้แบบเอาออกจากทางนู้นง่ายๆนะทางนู้นนะ นี่หมูนี่ก็เยอะสุดๆไปเลยนะ ตอนนี้นะคะพี่ๆ ขี้หมูมันไอตรงทางเนี้ยเนี่ยมันก็เริ่มแบบ มันเริ่มไม่เหนียวแล้วนะพี่ๆ มันก็เริ่มแบบว่า เขาพูดยังไงอะ มันเริ่มละลายแล้วนะ มันเริ่มแยกตัวออกจากกันนะ แต่ตรงเนี้ยยังเหนียวอยู่นะคะพี่ๆ ตรงที่หมูเหยียบตรงนั้นอะ มันยังหนืดอยู่นะ มันต้องฉีดน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ หนูนะก็จะอาบน้ำให้หมูด้วยนะวันเนี้ย เพราะหมูเนี่ยมันเลอะมากๆเลยนะ ก่อนที่ เอ่อ ตอนแรกเนี่ย ที่หนูยัง ไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูเนี่ย หนูก็มาทำ ก่อนแล้วนะนิดนึง ฉีดน้ำก่อนนิดนึง แต่ตอนนี้ก็เหลือเยอะเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ หมูมันเลยสะอาดไปนะ สะอาดขึ้น ตอนแรกเนี่ยมันก็ดำปิดเลยนะ
มองไม่เห็นลูกตาเลยนะคะ
ใช่ ตอนแรกมองไม่เห็นลูกตามันเลยนะ
นี่มากับแม่ค่ะช่วยน้องแบ๊ว หาตังจะเรียนต่อจ้า บอกให้ไม่ให้เรียนก็มันก็จะเรียนอยู่นั่นแหละ
ก็การเรียนคือสิ่งสำคัญนะคะพี่ๆ
สิ่งสำคัญพ่อแม่ก็ไม่มีตังค์ก็ ต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วยนั่นแหละ หารับจ้างหาค่าเทอมหาค่ากิน
ปวดคอ มาก
แม่ฉีดให้ทำนี่ก่อนนะ
ๆ โอเค
ให้มันละลายลงมาทางนี้ก่อน
แม่จะฉีดฝั่งนู้นให้มันละลายนะคะพี่ๆ อือหือ
สบายที่เรานี่ก็ จะกลับไปกินข้าวอร่อยหรือเปล่าวะ
ไม่น่าหิวข้าวหรอแม่
นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยด้วยเนี่ยโล
ใช่ เรายังไม่ได้
พีเพอร์
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ต้องหาตังค์ก่อน อันนี้เขาจะให้น้องแบ๊ววางในเลยค่ะลังขี้หมูเนี่ย วางละสามร้อยนะคะ
หนูว่าเขาให้ไม่ถึงนะแม่ ประมาณสองร้อย
เหรอ
ใช่
อ่าก็สองร้อยก็ยังดีได้เก็บไว้ แม่ก็มาช่วยหนูด้วยนี่ไง
ใช่ นี่แม่มาช่วยหนูนะคะพี่ๆ เขาไม่ได้จ้างแม่หนูนะ เขาจ้างหนูคนเดียวนะ แต่วันนี้แม่น่าจะว่างนะแม่ก็เลยมาช่วยหนูนะคะพี่ๆ
ไม่ใช่ค่ะสงสารลูกสาวจ้า
ก็แม่มาช่วยหนูนั่นแหละ
อ่าก็สงสารลูกสาวก็มาช่วยด้วยไง อันนี้เรา
พี่ๆนี่ตอนนี้หนูก็จะเข้ามาในนี้นะ เพราะว่าหนูจะเอากล้วยขี้หมูนะลงไปข้างล่างเลยนะ ตอนนี้มันก็เริ่ม แบบละลายแล้วนะ โอ้แต่หมูนี่ก็จะตามตลอดเวลาเลยนะ ไม่ได้ลงไปไหนนะ
กระทืบมาเลยลูก เอาหนูเอากระทะนะขยายไปก่อนหนูจะได้ดันลงไปง่ายๆ
ประมาณนี้แล้วแม่
ใช่เอาไว้ด้านไหนก็ได้สักที่หนึ่งอ่ะ เอาใส่ใส่นี่ออกไป
อืม
ทุยไปนะ
ละเอียดเกิน หนูกะว่าหนูจะไม่ใส่รองเท้าแล้วนะพี่พี่ ยังไงมันก็ต้องเลอะ อย่างเหนียวขนาดราดน้ำเยอะแล้วนะคะพี่พี่มันก็ยังเหนียวอยู่
อืมขี้หมูนะคะ
จ้า มันเป็นปุ๋ยได้นะคะพี่พี่แพงอยู่นะขี้หมูเนี่ย ไม่รู้ว่าเตะหมูดีหรือเปล่าแล้วหนูเตะไปหลายรอบแล้ว ตรงเนี้ยเหนียวนี่พี่ลองดูนะตรงเนี้ยยังเหนียวอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่มันก็ไม่ได้เหนียวเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เหนียวเท่าเดิมนะคะพี่พี่ หนูทำงานนี้ครึ่งวันแล้วนะคะพี่พี่หนูก็จะไปทำงานอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้จ้างไว้แล้วนะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกเพราะเป็นช่วงโรงเรียนปิดนะคะพี่พี่มีงานอะไรก็ต้องรีบทำนะ จะได้เก็บเงินเรื่อยๆ โอ้โห บังวะ ยังไงทำอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลอะขี้หมูนะคะพี่ๆถ้ามันเลอะก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงมันก็อาบน้ำได้นะ ในวันที่หนูน่ะได้ไปหาลุงทมินนะหนูก็ได้บาดแผลตรงเท้าไปนะคะพี่ๆสองที่ ก็เลยต้องใส่รองเท้าแล้วก็แปะพลาสเตอร์เอาไว้นะ จะได้ แผลนะจะได้ไม่เป็นหนักกว่าเดิมนะคะพี่ๆ พี่ลุยกันต่อ ตรงนี้เนี่ยก็น้ำมันก็ยังเข้าไม่ถึงข้างในสุดนะพี่ๆมันก็ยังเหนียวอยู่นะคะ ยังไม่รู้สึกตัวนะคะ ทำไม่ทีมันก็ไม่ออกนะคะพี่พี่ อืมยังได้อยู่
ดังลงไปทางนู้นเลยลูก ดังลงไปเลย
มันต้องมันต้องเอาน้ำมาอีกแม่ตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวดังอันนี้ไปก่อน
ใช่ต้องเอาข้างหน้าไปก่อนนะคะ
ดังข้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาทางนี้
หมูมันยุ่งมากเลยนะคะพี่ๆส่วนมาด้านเนี่ยก็ต้องเตะ กูจะหลุด อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะพี่ๆแบบหนักมากๆ
พิงไว้ก่อนลูกพิงไว้ก่อน พิงไว้ข้างๆอ่ะ
ยังเลอะ
เฮ้ย
กลัวเลอะ
เออนั่นแหละพิงไว้กันนะลูก
นอนลงข้างล่างเลยนะ
เดี๋ยวมันจะแตกอีก
ลองก่อน ไม่รู้มันจะลื่นหรือเปล่า ตัวยังเลอะอะ แต่ไม่เป็นไรมันทำงานก็ต้องเลอะอยู่แล้วนะคะ
แม่กอกกันนะแม่จะได้ช่วย แล้วก็ถ่ายอีกช่วงหนึ่ง นะ กอกเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องแบวน้ำมา
เออ
เดี๋ยวหนูจะให้แม่เนี่ยไปเอาสายยางตรงนั้นมาใส่น้ำไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆมันจะได้ง่ายๆนะมันจะได้แบบว่า โกยลงไปง่ายง่ายลงนะ
สองก้อนนี้สองนี้ไปกัน แล้วก็ดังกับพวก
ตรงนี้ยังแข็ง เหนียวไม่เหนียว หนูก็ขอตัวทำ ก่อนนะคะพี่ๆให้มันเสร็จไปอีกนิดหนึ่งนะแล้วก็จะมา ถ่ายพี่ๆดูตอนหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะพี่ๆหนูก็จะหนูก็ทำได้ประมาณนี้แล้วนะ ประมาณนี้หนูก็ว่าพอแล้วนะคะพี่ๆหนูก็จะโรยแกบลงมาเลยนะ ให้แม่ไปเอาแกบอยู่นะ นี่นะ ประมาณนี้เลย หนูก็ถอดรองเท้าบูทไปหมดแล้วนะคะพี่ๆตรงนี้หนูเป็นแผลนะก็ตรงนี้ พี่ๆตอนนี้เนี่ยหนูก็พร้อมที่จะโรยแกบแล้วนะ นี่ข้างล่างแม่โยนมาให้แล้วนะ ลุย โรยตรงนี้เลยใช่ไหม โรยทับน้ำเลย เนี่ยไอ้สีพื้นดำๆเนี่ยนะคะพี่ๆตอนแรกมันก็ไม่ดำนะแต่ว่า มันโดนขี้หมูทับถมทับถมแบบอบเกินจนแบบเกิดแก๊สนะคะพี่ๆมันก็เลยแบบดำอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
ในเบอร์เปิดเที่ยมอ่ะ
อืม
โรยทับตรงนั้นเลยเลย หมูมันเละอะ แม่ก็ช่วยแกะถุงเลยนะคะพี่ กล้องก็จะสั่นหน่อย มีแค่หกกระสอบนะคะพี่พี่ หนูสั่งป้าเขาไปแล้วนะ ให้ป้าเขาไปซื้ออีกนะคะ พี่ๆมันจะได้แบบ นอนสบายขึ้นนะ มีนิดเดียวมันไม่ค่อยดีนะคะพี่ๆ ก็ทั้งหมดมีหกถุงนะคะพี่ๆ ก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยหนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้หนูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ